เราเชื่อมั่นในศักยภาพของคนพิการนะคะ ว่าสามารถจะทำให้สังคมนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข และที่สำคัญค่ะ การให้โอกาสและสามารถดึงศักยภาพของคนเหล่านี้ออกมา คนเหล่านี้คือหนึ่งกำลังที่สำคัญของชาติ และจะทำให้สังคมครอบครัวนั้นอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้ขีดความสามารถของพวกเขาค่ะ
เราจะขายได้หรือไม่เนาะเราตาบอดอะจะมีคนมากินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนาะ ถ้าคนเขาอร่อยเขาก็ว่าอร่อย บางคนเขาก็บอกไม่อร่อย ก๋วยเตี๋ยวตาบอดก็เป็นอย่างนี้แหละ ก่อนที่ป้านึกจะเป็นตาบอดป้านึกก็จะเป็นตาแดงก่อน ตาแดงแล้วป้านึกก็จะปวดตาหลับตาอยู่ไป อยู่หลายวันน่ะอยู่เป็นเดือนเนี่ยพอลืมตาขึ้นมาก็เป็นเป็นแม่บอกว่าเป็นซางขึ้นตาเลย ตอนนี้ป้านึกก็อายค่ะป้านึกก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับคนเลยอยู่คนเดียวมั่งแอบร้องไห้มั่งอะไรเงี้ย จนป้านึกได้อายุได้สิบห้าขวบตอนนี้ก็มืดมิดสนิทเลยไม่มองอะไรไม่เห็นไม่รู้เลย ได้แต่ฟังดูแค่นี้เอง ทำก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ตอนนี้แม่เสียหมดแล้วไง แม่เสียไปแล้วป้านึกก็ไม่รู้ป้านึกจะ ทำยังไงกินจะอยู่ได้ยังไงไงอันนี้ เลยป้านึกก็ทำก๋วยเตี๋ยวได้แล้วได้ป้านึกก็มาคิดค้นคว้าขายก๋วยเตี๋ยว เลยก็จำอย่างมาไงจำอย่างแม่มาทำก๋วยเตี๋ยวป้านึกก็ลองปรุงกินดูทำดูอะไรเงี้ยแล้วก็มาเริ่มขายเมื่อตอนปีสามห้าน่ะป้านึกได้รายการฝันที่เป็นจริงอ่ะอุปกรณ์ขายก๋วยเตี๋ยวป้านึกก็ขายเรื่อยมาเรื่อยมา จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ย พอหลานสาวมัน ตายหนีจากไปหมดแล้วป้านึกก็ทำอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะจ้าง หลานสะใภ้มาช่วยทำมาสองปีเนี้ย ปีนี้ปีที่สามนี่แหละก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจตัวเองหรอกก็อายเขาว่าไม่ค่อยทำว่ามันจะเราจะขายได้หรือไม่เนาะเราตาบอดอะจะมีคนมากินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเนาะก็พากันขายมาเลยมาสองคนน้าหลานเนี่ยมีน้องชายมีคนข้างบ้านเขาช่วยซื้อของให้อะไรให้ป้านึกก็เขาซื้อมาวางไว้อยู่ที่บ้านป้านึกก็ขายตอนนั้นป้านึกเป็น เพิงบ้านเป็นกระต๊อบอยู่เฉยๆไม่ได้เป็นบ้านแบบนี้กำไรก๋วยเตี๋ยวมั่งอะไรมั่งรวมรวมกันแล้วถึงมาปลูกบ้านอยู่เพิ่งได้บ้านอยู่เพิ่งได้ห้าปีนี้แหละไปที่อื่นไม่ได้แล้วเดินไม่ถูกตอนนี้ก็ไม่อายค่ะแล้วก็ทำ
พี่สาวเขาบอกให้ลองมากิน แล้วเขาก็ฝากซื้อ ก็เลยลองมากินแล้วก็ซื้อไปให้แกอย่างเงี้ย ก็อร่อยดีแวะมาเข้าเมืองทีไรก็แวะตลอดวันนี้ที่บ้านคนที่บ้านก็จะแบบฝากซื้ออะไรเงี้ย แกทำได้อะถ้าหนูหนูถ้าบอลหนูก็ทำไม่ได้หรอก แกเก่ง แต่คนก็มากินของแกเยอะนะ ตอนเที่ยงก็หมดแล้ว ใช่ มาพอมาเที่ยงหมดแล้วไม่ได้กินกลับบ้าน <laughs>
กินที่นี่เป็นลูกค้าที่นี่ประมาณได้ปีกว่าแล้วผมมาแทบจะทุกทุกเดือนนะครับ กินไม่ต่ำกว่าสี่ห้าชาม <laughs> ก็ต่อครั้งหนึ่ง แกมองไม่เห็นแต่ว่าแกยังขยันทำมาหากินอาชีพสุจริตครับ ผมชอบตรงนี้แล้วรสชาติ อร่อยมาก บางครั้งคนตาดีก็อาจจะไม่อร่อยเท่านี้ก็ได้
มันก็ดีใจในนั้นที่เขาบอกอร่อยอะมันก็ทำ มันก็ภูมิใจอยู่ในใจของแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกความคิดเห็นหรอก อะไรอย่างหนึ่งป้านึกจะอยู่คนเดียวอะไรนั่งและร้องเพลงร้องอะไรของป้านึก อยู่อะเพราะป้านึกชอบเสียงเพลง เด็กท้องนา เกิดมาช่างเหมือนมีกรรม ตากแดดหน้าดำชอกช้ำหัวอกเหลือทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาเพราะเรามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนนี้ เพราะนั้นก็อยากจะบอกเขาว่า เนาะเราเกิดมาก็อย่าท้ออย่าถอยเลยมีตั้งหน้าตั้งตาทำสู้ๆทำไปดีกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนเดี๋ยวก็สำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็ทำของเรา พยายามทำไป แล้วก็ดีใจตอนมีลูกค้าเยอะๆนี่ก็ดีใจไป
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว จะได้รับการคุ้มครองสิทธิคนพิการ ด้านการประกอบอาชีพและการมีงานทำ ในเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ การให้บริการที่มีมาตรฐาน การคุ้มครองแรงงาน มาตรการเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนได้รับการส่งเสริมประกอบอาชีพอิสระ และบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีหรือความช่วยเหลืออื่นใด เพื่อการทำงานประกอบอาชีพของคนพิการ สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ